สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยวันนี้นะครับก็มีข่าวหลากหลายนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็แอดมินด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของทางด้านรูเบน ดิอาสนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวในเรื่องของอาการบาดเจ็บในเกมที่เจอกับโบโรที่เอาชนะไปได้2-0ในศึก FA คัพนะครับล่าสุดนะครับสื่อดังอย่าง Daily Mail นะครับได้รายงานว่าตอนนี้นะครับรูเบน ดิอาสมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะพลาดในการลงสนามช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับเจ้าตัวยังมีปัญหาด้านความฟิตต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่บุกไปเอาชนะปีเตอร์โบโรในศึก FA ครับทางทีมแพทย์นะครับได้บอกว่ามีความกังวลนะครับแล้วก็จะต้องประเมินอาการของรูเบน ดิอาสอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะสามารถลงในเกมที่จะเจอกับยูไนเต็ดที่เอติฮัดบ้านเราได้หรือไม่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความฟิตของทางด้านรูเบน ดิอาสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับนับโดยรวมก็อีกประมาณ2วันกว่าๆนะครับในการที่จะเรียกความฟิตนะครับสำหรับแอดมินก็เป็นกำลังใจให้กับรูเบน ดิอาสนะครับ มาดูข่าวที่2กันต่อเลยนะครับเป็นข่าวของทางด้านแจ็คกรีลิชนะครับแจ็คกรีลิชบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วในเกมดาร์บี้แมตช์หนแรกของเขาแจ็คกรีลิชนะครับ เปิดใจว่าเขาเองนะครับอดใจรอที่จะเจอในเกมดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์ไม่ไหวแล้วนะครับเขาได้เปิดใจว่ามันเป็นครั้งแรกของเขานะครับที่เอติฮัดนะครับในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาหวังว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สำคัญสำหรับเจ้าตัวเองด้วยนะครับแจ็คกรีลิชนะครับยังกล่าวเสริมว่า เกมสำคัญของเรารออยู่ในวันอาทิตย์นี้ มันจะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียมหนแรกสำหรับผมเลยดังนั้นผมอดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะ ผมได้ยินสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเอติฮัดในวันดาร์บี้แมตช์ดังนั้นผมตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นแฟนบอลเข้าชมและจะเป็นวันที่สำคัญสำหรับเรา นี่ก็เป็นศึกดาร์บี้แมตช์นะครับอย่างที่แฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าได้รับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าศึกดาร์บี้แมตช์นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับชาวเรือของเราเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญนะครับแต่ว่าณวันนี้ณปัจจุบันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถพูดได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญนะครับเกมนี้นะครับแอดมินคาดว่าจะเป็นเกมที่สนุกอย่างยิ่งนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ตั้งตารอคอยกันไว้ให้ดีนะครับมาดูข่าวที่3กันต่อเลยนะครับเป็นข่าวของทางด้านคริสเตียโน บาโลเตลลี่นะครับ เนื่องจากทางด้านมาริโอ บาโลเตลลี่นะครับเขาได้เปิดเผยว่าเขาไม่น่ารีบนะครับในการที่ลาเรือใบสีฟ้าไม่งั้นคงได้เป็นตำนานเหมือนกับกุนอาเกโรนะครับบาโลเตลลี่นะครับได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่ออย่าง The Athletic นะครับว่าตัวเขานะครับไม่น่ารีบย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นตำนานของทีมนี้เหมือนกับกุนอาเกโรไปแล้วเขาได้กล่าวใน The Athletic นะครับว่าผมคิดว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตผม นั่นคือการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ที่ผมแก่ขึ้นผมน่าจะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นนะว่าผมไม่ควรย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยในหลายๆปีที่ผ่านมาพวกเขาเอาแต่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นบางทีผมอาจจะเป็นเหมือนเซอร์จิโอ อาเกโรที่อยู่กับทีมจนเป็นตำนานตลอดไปนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านมาริโอ บาโลเตลลี่นะครับที่ได้กล่าวเปิดใจนะครับว่าเขารู้สึกเสียดายอย่างมากนะครับในการที่รีบย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาริโอนะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ สร้างประวัติศาสตร์นะครับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเนื่องจากว่าในเกมนั้นนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของทางด้านโรเบโต มันชินีนะครับเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไปด้วยสกอร์3-2นะครับลูกสุดท้ายที่กุนอาเกโรยิงนั้นเป็นลูกแอสซิสต์ของทางด้านเกนโอมาริโอบาโลเตลลี่ของเรานะครับอย่างที่คำกล่าวนะครับว่าไม่รู้อะไรเท่ากับรู้งี้นะครับผมยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับอดีตนักเตะเรือใบสีฟ้าอย่างมาริโอบาโลเตลลี่นะครับได้ข่าวว่าเร็วๆนี้ก็ อาจจะได้กลับมาติดทีมชาติแล้วนะครับมาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับข่าวนี้เป็นข่าวช็อกสุดๆนะครับทางด้านโรมันอับราโมวิชนะครับเจ้าของสโมสรเชลซีนะครับได้ประกาศขายสโมสรฟุตบอลเชลซีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับซึ่งถือเป็นข่าวช็อกสำหรับแฟนบอลเชลซีและทุกคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเซียมีนะครับหรือว่าอับราโมวิชคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทุกๆอย่างของเชลซีตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ มาดูข่าวที่ 5 กันเลยนะครับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของกุนโดกันเผยอยู่เรือแฮปปี้ยินดีต่อสัญญาค้าแข้งเพิ่มอินคายกุนโดกันกองกลางจอมเก่าวัย 31 ปีของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปิดใจกับสปอร์ตบิลสื่อบ้านเกิดว่าเจ้าตัวมีความสุขอย่างมากในการค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และพร้อมเปิดโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจากที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเขาได้กล่าวว่าผมมีความสุขมากๆที่นี่ผมรักสโมสรแห่งนี้และรู้สึกสบายใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้อยู่กับซิตี้นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถอยู่ต่อให้นานกว่าปี 2023 ได้ผมยังคงมีสัญญาเหลืออยู่อีก1ปีและผมรู้สึกผ่อนคลายในเรื่องนี้อินคายกุนโดกันนะครับเขาได้กล่าวว่าเขารู้สึกแฮปปี้นะครับที่อยู่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแม้ว่าสัญญาของเขาจะเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเนื่องจากสัญญาที่เหลือนะครับก็อาจจะมีการต่อสัญญาเพิ่มขึ้นนะครับกุนโดกันก็รู้สึกแฮปปี้ถ้าเกิดว่าจะได้ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาสบายใจนะครับที่อยู่กับเรือใบสีฟ้านะครับต้องบอกว่าเรือใบสีฟ้านะครับคือผู้ที่ชุบทางด้านอินคายกุนโดกันจากที่ กลายเป็นนักเตะมีชื่อเสียงกับดอร์ทมุนด์แล้วก็หายไปเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ว่าทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลาเห็นคุณค่าของกุนโดกันนะครับก็เลยซื้อตัวจากทางด้านดอร์ทมุนด์แล้วก็เอามารักษาตัวจนกระทั่งหายนะครับ ยุคนึงต้องบอกว่าอิลคายกุนโดกันเป็นกองกลางที่หลาย ๆ ทีมในสโมสรยุโรปนะครับซึ่งเป็นทีมใหญ่ ๆ ทั้งนั้นที่จับตามอง แต่ว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับจนทำให้ดีลต่างๆนะครับนั้นล้มหายตายจากไป แล้วก็มาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เห็นคุณค่าในตัวของอิลคายกุนโดกัน เมื่อหายจากอาการบาดเจ็บนะครับก็มาเป็นมิดฟิลด์อย่างที่เราได้เห็นได้ชมกันอย่างทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นกองกลางที่เป็นนักสู้คนหนึ่งเลยนะครับสำหรับอิลคายกุนโดกัน มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะปีเตอร์โบโรด้วยสกอร์2-0 ในเกมนั้นนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคือกัปตันทีมของเรานะครับ เพราะว่าเฟอร์นันดินโญได้มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนตามการเปิดเผยของทางด้านผู้จัดการทีมเป๊ป กัวร์ดิโอลา กัปตันของเราเฟอร์นันดินโญตัดสินใจมอบปลอกแขนให้ซินเชนโกเพื่อแสดงจุดยืนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้สำคัญแค่ไหน ทั้งสโมสรให้การสนับสนุนการแสดงออกนั้น หนุนหลังกัปตันทีมของเราเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของประเทศบ้านเกิดของเขาของซินเชนโกนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์สำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ